สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เปิดเผยว่าตำรวจศรีสะเกษ โทรติดตามไปบ้านประชาชนอย่างน้อย3รายก่อนทักษิณชินวัตรลงพื้นที่แม้ไม่มีตำแหน่งใดในปัจจุบัน เสียงโทรศัพท์ปริศนาและชายทั้งในนอกเครื่องแบบที่ปรากฏตัวหน้าบ้านยังคงเกิดขึ้นกับนักกิจกรรมและประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกครั้งที่มีบุคคลสำคัญไปเยือนจังหวัดศรีสะเกษ แม้ว่าวันและเวลารัฐบาลจะเปลี่ยนผ่านแต่การเฝ้าระวังยังคงอยู่ยิ่งกับครั้งหลังสุดระหว่าง 24-25 มกราคม 68 ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษก่อนการเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 พบว่ามีประชาชนอย่างน้อย 3 รายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรติดตามสอบถามถึงที่อยู่มีบางรายที่ติดตามไปหาถึงที่บ้าน เหตุการณ์ดังกล่าวทั้ง 3 คนต่างตั้งคำถามถึงสาเหตุเพราะไม่คาดคิดว่าตั้งแต่มีการเปลี่ยนจากรัฐบาลทหารแล้วเจ้าหน้าที่รัฐจะยังคงใช้วิธีการรูปแบบเดิมๆในการสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชน พรสิทธิ์รักษาทรัพย์ทนายความและสมาชิกพรรคประชาชนจังหวัดศรีสะเกษเผยว่า1สัปดาห์ก่อนทักษิณชินวัตรจะมาเยือนศรีสะเกษพบว่าตำรวจชุดสืบสภ.เมืองศรีสะเกษติดต่อมาหาทุกวันเป็นตำรวจชุดเดิมกับที่เคยติดต่อตนในทุกครั้งที่มีบุคคลสำคัญเดินทางมาสาเหตุหลักเพื่อปรามการแสดงออกทางการเมือง ถ้าครั้งก่อนๆโทรมาก็จะนัดเจอกันตามร้านกาแฟผมจะเข้าไปให้ถ่ายรูปแต่ครั้งนี้เราคิดว่าไม่ใช่รัฐบาลประยุทธ์มันน่าจะดีขึ้น จนเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2518 พรสิทธิ์แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดต่อมาว่า 24-25 มกราคม 68 เขาจะไม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพราะมีแผนเดินทางไปดูคอนเสิร์ตที่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่แล้ววันที่ 24 มกราคม 68 ก็ทราบจากคนที่บ้านว่ามีตำรวจ 4-5 นายไปที่บ้านเหมือนเดิมให้เหตุผลที่ยากจะรับฟังว่าไปถ่ายรูปเพื่อยืนยันว่าตนไม่ได้อยู่ที่บ้านจริงๆพรสิทธิ์บอกว่าวันที่ตำรวจเข้ามาหาคนในบ้านมีคนอาศัยอยู่ร่วม10คนบางคนอยู่ในวัยชราก็ตกใจว่าตนทำอะไรผิดมาเลยบอกตำรวจไปว่าได้ตกลงไว้แล้วว่าจะไม่อยู่บ้านและไม่ควรไปที่บ้านถ้าไม่เช่นนั้นจะไม่ให้ความร่วมมืออีกเพราะไม่อยากให้คนที่บ้านตกใจโดยเฉพาะคนที่ไม่คุ้นชินกับเหตุการณ์แบบนี้ มันแปลกที่แม้จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแต่วิธีการเหล่านี้ยังคงอยู่ พรสิทธิ์สะท้อนความรู้สึกเขาเล่าว่าหลังการเลือกตั้งเขาและเพื่อนๆแทบไม่ได้ทำกิจกรรมทางการเมืองใดๆเพราะมองว่าสถานการณ์อยู่ในครรลองที่ยอมรับได้มีเพียงการเคลื่อนไหวในประเด็นสังคมเช่นสมรสเท่าเทียมและสิทธิที่ดิน ก่อนกล่าวทิ้งท้ายว่าผมไม่ได้หวาดกลัวแต่แปลกใจมากกว่าคิดว่าการคุกคามจะเบาบางลงแต่มันกลับมีมากขึ้นและไม่ต่างกันระหว่างวิธีการทำกับคนเห็นต่างที่ใช้ทั้งตำรวจทั้งทหารมาติดตามคนเคยแสดงออกทางการเมือง นอกจากนั้นยังมีกรณีของไมค์ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเล่าว่าระหว่าง 23-24 มกราคม 68 ตำรวจจากสภ.ขุนหาญโทรมาสอบถามว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรทั้งกำชับให้ส่งรูปแม้ครั้งนี้ไม่ได้มาหาถึงบ้านขอแค่ภาพและยืนยันว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็ทำให้รู้สึกรำคาญและอึดอัดที่มีคนตามตลอดเวลาไมค์เล่าว่าไม่ทราบมาก่อนว่าอดีตนายกทักษิณจะมาลงพื้นที่เพราะต้องทำงานในช่วงไฮซีซั่นจึงไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ไมค์กล่าวอย่างตลกร้ายว่ารู้สึกถูกเป็นห่วงจากเจ้าหน้าที่รัฐมากเกินไป เขาเห็นว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเป็นทุกครั้งที่มีบุคคลสำคัญมาศรีสะเกษเช่นสมาชิกราชวงศ์บุคคลในครม.อยากให้ตำรวจทบทวนถึงสิ่งที่กระทำ เราไม่ใช่อาชญากรไม่จำเป็นต้องมาสนใจเราทำหน้าที่ของคุณให้ดีกับประชาชนก็พอซึ่งเป็นคำที่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนที่ยังคงถูกเฝ้าติดตาม ขณะที่แท็กเกษตรกรในอำเภอขุนหาญย้อนเหตุการณ์ไปว่าราว1 เดือนที่แล้วมีตำรวจจากสภ.ขุนหาญมาหาที่บ้านแต่ตอนนั้นตนอยู่บ้านของแฟนอีกในอำเภอหนึ่งตำรวจเลยถามคนที่บ้านว่าอยู่ที่ไหนจากนั้นอีกราว1 ชั่วโมงตำรวจจึงไปตามหาถึงอำเภอกันทรลักษณ์วันนั้นตำรวจมีการขอเบอร์โทรศัพท์ขอไลน์แต่แท็กให้เพียงเบอร์โทรศัพท์ กระทั่ง 1-2 วันก่อนหน้าทักษิณจะเดินทางมาศรีสะเกษก็มีตำรวจชุดเดิมจากสภ.ขุนหาญโทรมาสอบถามว่ายังอยู่ในพื้นที่หรือไม่หรือออกเดินทางไปไหนแท็กจึงบอกว่ายังอยู่ในพื้นที่ขุนหาญไม่ได้ไปไหนเพราะทำไร่ทำสวนจนถึงวันที่ 24 มกราคม 68 ตำรวจพยายามติดต่อแท็กมาอีกครั้งแต่เขาตัดสินใจไม่รับสาย แท็กกล่าวด้วยความสงสัยว่าทั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลแล้วทำไมยังมีการติดตามอยู่เหมือนเดิมมารู้สึกวุ่นวายและรำคาญมากกว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยหลังเลือกตั้งปี 66 เสร็จสิ้น